ธรรมยังสัพพปฏิทานาคาทายโยพนามาเส
บุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเม
เทสัจจาภาคิโนโหนตุสัตตา
นัตตปมานกา
สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดมีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้
และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก็แล้ว
เยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย
ทินทาเมจาปยาทินทาวา อันเยมชัตตเวริโน
คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นบิดาบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้ว หรือไม่ได้เห็นก็ดี
สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นผู้เองกันก็ดี
สัตตาตินทันติโลกัสมิงเตภุมมาจโยนิกา ปัญจ
กัจจโตกาลสังสรันตาภวะภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก
อยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี
ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง
สัตว์เหล่าใดที่ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเฮงเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลายบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาหนตุอาเวราสุขชีวิโน
เอมปะทันจะปะคนตุเตสะสะจิตสะตังสุภา
เพราะเหตุที่ได้หานุโมทนาส่วนที่ให้ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
เป็น
ผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษมก็คือพระนิพพาน
ความปรารถนา
ที่งามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด หันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานาคาทายโยพนามาเส
อิมินาปุญญกัมเมนะ
ด้วยบุญที่หูที่ไทย อุปัชฌายาคุณโหตราอุปัชฌาผู้เลิศคุณ อาจาริโยปการาจาและอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจายากาตาทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชาสุนจันทร์และราชา โพนาวันตานาราปิจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพระมามาราชอินทาจา
พรหมาและอินทรา
โลกาปาราชเทวตาทั้งถวยเทพและโลกาบาล ยาโมมิตามนุสาจาจุมมาราชมนุษย์มิตร มาชาตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จองผ่านสัพเพสัตตาสุขีหนโต ขอให้เป็นสุขสันทุกทวนนาอย่าทุกทน ปุญญานิปกาตานิเม บุญผงที่ข้าทำจง สุขังจติวิทังเทนโตให้สุขสามอย่างล้น ขีปังปาเปทาโวมาตังให้รู้ถึงนิพพานพลัน อิเมนาปุญญากรรมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำอิเมนาปุญญากรรม
และอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปังสุรเวเจวะ ราพันได้ซึ่งกันตัด
อันหูปาทานาเชทานัง
วัตัณหาอุปาทาน
เยสันทาเนหินธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานาโตมามังกว่าเราจะถึงนิพพาน นาสันตุสัพพทาเยวามาลายสิ้นจากสันดาน
ยัตถาชาโตภเวภเว
ทุกทุกภพที่เราเกิด โอโชจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทางปัญญาอันประเสริฐ สันเลโควิริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย มาราราพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึ่งมีเกมามารทั้งทั้งหลาย
กาตุญจะอุเยโสเม
เป็นช่องประทุษร้ายทำลายร่างความเพียรชม พุทธาธิปวโรนาโท พระพุทธผู้บรณาถธัมโมนาโทวรุตตโม พระธรรมที่พันอุดม
นาโทปัจเจกพุทโธจาพระปัจเจกพุทธสงฆ์
สังโฆนาโททาโรมามังโทภาสงฆ์ที่พึงพยอง เตสุธรรมานุภาเวนาด้วยอานุภาพนั้น มาโรคาสังราพันตุมาขอหมู่มันอย่าได้ช่อง ทาสาปุญญานุภาเวนาด้วยเดชบุญทั้งสิบปอง มาโรคาสังลาพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มันเถิด